เมื่อ 35 ปีที่แล้วเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกี่ยวกับเครื่องบินโบราณทำให้โลกตะลึง วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวเบื้องหลังของอุบัติเหตุทางอากาศที่ลึกลับและน่าตกใจเหล่านี้มาเปิดเผยปริศนาเหล่านี้ และค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ในทะเลลึกและประวัติศาสตร์กันเถอะ ซากเครื่องบินที่หายไป 35 ปีและความจริงที่สะเทือนใจ ในวันที่ 4 กันยายน 1954 เครื่องบินหมายเลขซานติเอโกฟไลท์513 ได้หายไปอย่างลึกลับระหว่างการบินจากเมืองอาเรนประเทศเยอรมนีไปยังเมืองซานติอาโกประเทศชิลี บนเครื่องมีผู้โดยสาร 88 คนและลูกเรือ 4 คนแม้จะมีการค้นหาเป็นเวลาหลายเดือนแต่เครื่องบินและผู้โดยสารก็ไม่พบเลย สิ่งที่น่าตกใจคือในวันที่ 12 ตุลาคม 1989 เครื่องบินที่หายไปถูกพบว่าจอดอยู่ที่ท่าเรืออาเลเกรประเทศบราซิล เมื่อตรวจสอบเครื่องบินพบว่าซากศพ 92 ศพยังคงอยู่ในสภาพดีและของภายในเครื่องบินแทบจะไม่ถูกรบกวน ทุกอย่างดูเหมือนยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์อันแปลกประหลาดนี้ได้ดึงดูดความสนใจและคำถามมากมายทั่วโลก เครื่องบินหายไป 35 ปีแล้วกลับมาในลักษณะลึกลับเช่นนี้ได้อย่างไร การสอบสวนอย่างละเอียดเผยให้เห็นความจริงที่น่าผิดหวัง ซานติเอโกฟไลท์513 ไม่เคยมีอยู่จริง เรื่องนี้เป็นการแต่งของ Weekly World News ซึ่งเป็นนิตยสารที่มีชื่อเสียงในการสร้างเรื่องราวเหนือธรรมชาติและนิยาย ไม่ใช่แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ เรื่องของซานติเอโกฟไลท์513 เป็นตัวอย่างคลาสสิกของการผสมผสานระหว่างความจริงกับเรื่องแต่งเพื่อดึงดูดผู้อ่าน เรื่องลึกลับเช่นนี้มีอยู่มากมายในโลกเราควรระมัดระวังเมื่อเผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้ และทำความเข้าใจความจริงของพวกเขาให้ดีก่อน ซากผู้โดยสารที่หายไป 56 ปี ที่ทะเลสาบ PHSX ในรัฐแคลิฟอร์เนีย เรื่องราวลึกลับที่สะท้อนความรู้สึกได้ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆพนักงานของบริษัท CF Systems พบวัตถุแปลกปลอมที่ก้นทะเลสาบ ในระหว่างการตรวจสอบอุปกรณ์ ช่างเทคนิคด้านสิ่งแวดล้อมจี้ไรลี่ได้ตรวจสอบภาพและพบว่าวัตถุดังกล่าวดูเหมือนซากเครื่องบิน อยู่ที่ก้นทะเลสาบในความลึกประมาณ 50 เมตร ถูกฝังอยู่ใต้ตะกอนหนาและยังไม่ได้ถูกค้นพบเป็นเวลา 56 ปี บริษัท CF Systems ได้ถ่ายภาพรายละเอียดของท้ายเครื่องบินและใบพัดด้วยกล้องระยะไกล ซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่อาจเป็นซากเครื่องบินที่หายไปในปี 1965 ตามบันทึกเครื่องบินที่บรรทุกผู้โดยสารเต็มลำได้ชนกับเครื่องบินอีกลำหนึ่งที่ความสูงประมาณ 914 เมตร และตกลงที่ทะเลสาบ PHSX เครื่องบินมีนักบินฟอร์มาร่านน้องชายของเขาคือนักบินแยมมาร่าน นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลในโรงเรียนมัธยมเฮเลนโกเออร์และเคลนอีมิกบนเครื่องแม้ว่าเครื่องบินจะเสียหาย แต่ยังสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยเพียงแต่บางส่วนของเครื่องบินจมลงไปที่ก้นทะเลสาบตลอดหลายปีที่ผ่านมา การหายไปของเครื่องบินนี้กลายเป็นปริศนาในใจของชุมชนและญาติของผู้สูญหาย ในปี 2014 มีการพยายามค้นหาเครื่องบินที่หายไปแต่ไม่สำเร็จ จนกระทั่งการตรวจสอบก้นทะเลสาบในฤดูแล้งล่าสุดได้พบร่องรอยของมัน อย่างไรก็ตามยังเป็นปริศนาเวอร์นักวิทยาศาสตร์สามารถยืนยันได้หรือไม่ว่านี่คือเครื่องบินที่หายไปเมื่อ 56 ปีที่แล้ว การค้นพบนี้ได้ให้ความสะดุกใจแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องและเตือนเราว่าแม้ในยุคปัจจุบัน ความช่วยเหลือจากเทคโนโลยีและการวิจัยยังสามารถเปิดเผยปริศนาบนโลกได้ ซากเครื่องบินในเทือกเขาหิมาลัย เรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์มาจากเทือกเขาหิมาลัย เมื่อ 80 ปีที่แล้วเครื่องบินลำหนึ่งออกเดินทางจากเมืองคุนหมิงประเทศจีน มุ่งหน้าไปยังรัฐอรุณาจัลประเทศอินเดียและจีน แต่สภาพอากาศที่เลวร้ายทำให้เครื่องบินตกลงในเทือกเขาที่อันตราย และหายไปพร้อมกับผู้โดยสาร 13 คนในเดือนธันวาคม 2021 นักสำรวจชาวอเมริกันเคลตัน คูเอสได้รับการว่าจ้างจากญาติของผู้โดยสารที่หายไปหลังจากค้นหาหลายเดือน เขาพบซากเครื่องบินที่หายไปในพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยหิมะน่าเสียดายที่ไม่พบศพใดๆภายในเครื่องบิน ระบีที่จ้างคูเอสกล่าวว่าการพบเครื่องบินนั้นแม้จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ก็เป็นเรื่องที่เศร้าใจ ระบีเติบโตมาโดยสูญเสียพ่อแม่และยังคงสงสัยเกี่ยวกับสาเหตุการตายของพ่อของเขาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ยังมีเครื่องบินทหารอเมริกันจำนวนมากที่หายไปในพื้นที่อินเดียจีนและพม่าซึ่งจนถึงวันนี้ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ แม้จะมีการค้นหาและศึกษามากมายแต่เหตุการณ์เหล่านี้ยังคงเป็นปริศนา ซากเครื่องบินในทะเลลึก ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 1944 สหรัฐอเมริกาได้ชัยชนะในปฏิบัติการเฮลสโตนที่แปซิฟิก แต่ก็นำไปสู่การหายตัวไปของเครื่องบินและทหารหลายคน ล่าสุดองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร Project Recover ได้ค้นพบเครื่องบินอเมริกัน 3 ลำที่หายไปในเขตไมโครนีเซีย รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด SBD 5 ดอนเทล2ลำและเครื่องบินทิ้งระเบิด TBM Avenger 1 ลำ การค้นพบสำคัญคือการพบใบพัดเครื่องบินที่ก้นทะเลในชุกลากูน มาร์ค โมรีนหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งโปรเจกต์ Recover กล่าวว่าการค้นพบนี้ไม่เพียงแต่กระตุ้นความตื่นเต้น แต่ยังเตือนให้เรานึกถึงทหารและครอบครัวของพวกเขาที่เสียสละเพื่อเสรีภาพ ทีมงานภายใต้การนำของแอนดรูว์ พีตรูดกากำลังจัดทำรายงานเพื่อยืนยันตัวตนของลูกเรือและปกป้องซากศพของพวกเขา ความพยายามเหล่านี้หวังว่าจะเปิดเผยปริศนาของช่วงเวลาที่กล้าหาญในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง ความจริงของ MH370 ที่หายไป 10 ปี เมื่อเร็วๆนี้ USA Today ได้เผยแพร่ข่าวที่สะเทือนใจเกี่ยวกับเที่ยวบิน MH370 ที่หายไปเป็นเวลา 10 ปี รูปภาพ 3 ใบที่อ้างว่าเป็นซากของ MH370 ถูกเผยแพร่บนโซเชียลมีเดีย แสดงภาพเครื่องบินที่ก้นทะเลและโครงกระดูกของผู้โดยสารรูปภาพเหล่านี้ได้ดึงดูดความสนใจอย่างกว้างขวาง แต่ USA Today ได้ตรวจสอบและปฏิเสธความเป็นจริงของภาพเหล่านี้แล้ว ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ารูปภาพเหล่านี้น่าจะเป็นการปลอมแปลงลึกที่สร้างโดยปัญญาประดิษฐ์ขาดหลักฐานที่ชัดเจน ศาสตราจารย์ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียได้วิเคราะห์รายละเอียดในรูปภาพ และพบว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงโดยเฉพาะภาพโครงกระดูกของผู้โดยสารซึ่งไม่น่าจะปรากฏในอุบัติเหตุจริง เทคโนโลยีให้มาเดอะเอเฉินก็ยืนยันว่ารูปภาพเหล่านี้สร้างโดยปัญญาประดิษฐ์ การหายไปของเที่ยวบิน MH370 ยังคงเป็นปริศนาแม้จะมีทฤษฎีและความพยายามค้นหาหลายครั้งแต่ก็ยังไม่พบคำตอบที่ชัดเจน การเห็นข่าวเกี่ยวกับ MH370 ยังคงทำให้รู้สึกเศร้าใจหวังว่านี่จะเป็นเพียงเรื่องราวที่แต่งขึ้น ไม่ใช่โศกนาฏกรรมในความเป็นจริงโชคชะตาของผู้โดยสาร 239 คนยังคงทำให้หัวใจเศร้าใจ เครื่องบินในทะเลทรายลิเบียและการค้นพบที่ไม่คาดคิดภายใน ในวันที่ 4 พฤษภาคม 1943 เครื่องบินทิ้งระเบิด B-24D ของกองทัพสหรัฐชื่อ Lady Be Good หายไประหว่างปฏิบัติภารกิจ ในตอนแรกเชื่อว่าเครื่องบินตกลงในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แต่ในปี 1958 ทีมสำรวจน้ำมันพบซากเครื่องบินในทะเลทรายลิเบีย แม้ว่าเครื่องบินจะได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงสภาพอากาศแห้งในทะเลทรายทำให้ซากยังคงอยู่ในสภาพดี แม้แต่เครื่องวิทยุยังสามารถทำงานได้ตามปกติสิ่งที่น่าประหลาดใจคือไม่มีร่องรอยของลูกเรือเครื่องบินที่พบ ในปี 1959 รัฐบาลท้องถิ่นได้จัดให้มีการค้นหานาน1 เดือนเพื่อพยายามหาลูกเรือที่หายไปแต่ไม่ประสบผลสำเร็จ จนกระทั่งปี 1960 หลังจากการค้นหานาน 17 ปีจึงพบซากศพของลูกเรือทั้งหมด 8 คนในทะเลทราย ขณะเดียวกันไดอารี่ของรองนักบินโรเบิร์ตโทนาถูกค้นพบซึ่งบันทึกประสบการณ์หลังอุบัติเหตุเครื่องบิน ตามที่บันทึกไว้ลูกเรือทั้งหมด 9 คนกระโดดร่มออกจากเครื่องบินหลังจากเกิดอุบัติเหตุและมี 8 คนรอดชีวิตในตอนแรก พวกเขาเดินทางประมาณ 136 กิโลเมตร แต่สุดท้ายเหลือเพียง 3 คนที่ยืนหยัดจนถึงที่สุดและสุดท้ายเสียชีวิตในทะเลทราย สิ่งที่น่าสับสนคือซากของวอนเอิร์นลีซึ่งรับผิดชอบปืนกลยังไม่พบ ทำให้เกิดปริศนาในประวัติศาสตร์การบินว่าเขาถูกทะเลทรายกลืนกินไปหรือเขายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เตือนเราอีกครั้งถึงความเศร้าและความสูญเสียที่ใหญ่หลวงจากอุบัติเหตุทางการบิน ชะตากรรมของเที่ยวบิน 990 ในปี 1999 ในวันฮัลโลวีนปี 1999 เที่ยวบิน 990 ของสายการบินอียิปต์แอร์ที่บินจากลอสแอนเจลิสไปยังไคโร ได้หายตัวไปอย่างกระทันหันและตกลงในมหาสมุทรแอตแลนติกทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 217 คนหลังเกิดเหตุ การสอบสวนของสำนักงานการบินพลเรือนอียิปต์เริ่มต้นขึ้น แต่เนื่องจากทรัพยากรที่จำกัดและเหตุการณ์เกิดขึ้นในน่านน้ำสากล จึงต้องได้รับความช่วยเหลือจากคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติของสหรัฐ NTSB ผู้เชี่ยวชาญของคณะกรรมการเข้าร่วมการสอบสวนและเสนอสมมติฐานว่าอาจเป็นการกระทำที่จงใจของนักบินรอง อย่างไรก็ตามสมมติฐานนี้ไม่สามารถยืนยันสาเหตุที่แน่ชัดได้ด้านอียิปต์เชื่อว่าอุบัติเหตุเกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิค ความไม่ลงรอยกันนี้ทำให้กรณีซับซ้อนขึ้นจุดเด่นหนึ่งในการสอบสวนคือการบันทึกเสียงสุดท้ายของกัปตัน การตั้งคำถามของกัปตันว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น คุณปิดเครื่องยนต์แล้วหรือ และคำตอบของนักบินรองว่าฉันเชื่อในพระเจ้า ทำให้เกิดข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับความจริงของเหตุการณ์ว่ามันเป็นการกระทำที่มีเจตนาหรือเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค ปริศนานี้ยังไม่ได้รับการคลี่คลายและอุบัติเหตุเที่ยวบิน 990 ยังคงเป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน ถ้านี่เป็นเหตุการณ์ที่วางแผนมาอย่างดีจริงๆ ก็ทำให้รู้สึกตกใจและไม่สบายใจ ซากเครื่องบินบนธารน้ำแข็งแอล ธารน้ำแข็งแอลเป็นที่รู้จักจากภูเขาหิมะอันงดงามและธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป พร้อมกับเหตุการณ์เศร้าที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า 50 ปีที่ผ่านมาธารน้ำแข็งมีพื้นที่มากกว่า 120 ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นจุดสนใจของการศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมานาน ด้วยการลดลงของหิมะในฤดูหนาวและอุณหภูมิที่สูงผิดปกติในฤดูร้อนทำให้ธารน้ำแข็งละลายและเปิดเผยซากเครื่องบินที่หายไป ในช่วงฤดูร้อนปี 1968 เครื่องบินไพเพอร์เชโรกี้หมายเลข HBOI ตกใกล้ธารน้ำแข็งหลังจากผ่านไปครึ่งศตวรรษ ซากเครื่องบินและกระดูกมนุษย์ถูกค้นพบซึ่งเกิดจากการละลายของธารน้ำแข็งเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เนื่องจากเทคโนโลยีการค้นหาและกู้ภัยในขณะนั้นยังจำกัดทำให้ไม่สามารถค้นพบซากเครื่องบินได้ ปัจจุบันผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้เปิดโอกาสใหม่ให้กับนักสำรวจในการฟื้นฟูเบาะแสของเหตุการณ์ เรื่องราวของเครื่องบินรบและนักบินในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อ 70 ปีที่แล้ว เครื่องบินรบคิตตี้ออก P-40 ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบินลำนี้นอนหลับอยู่ในทะเลทรายซาฮาราของอียิปต์มา 70 ปี ก่อนที่จะได้รับการยืนยันว่าขึ้นอยู่กับกองทัพอากาศราชวงศ์อังกฤษและขับโดยนักบินวัย 24 ปีเดนนิสโคปิงในปี 1942 เครื่องบินคิตตี้ออกของโคปิงเกิดขัดข้องและเขาพยายามลงจอดอย่างปลอดภัยแต่ไม่สามารถกลับมาได้ เขาถูกถือว่าหายไปในทะเลทรายแม้จะมีข่าวลือว่าเขาอาจใช้ซากเครื่องบินเป็นที่พักพิงแต่เขาก็ยังพบการเสียชีวิต แม้เครื่องบินจะเกือบสมบูรณ์แต่ซากศพของโคปิงยังไม่ได้รับการค้นพบ นักวิจัยคาดว่าซากศพอาจกระจายอยู่ภายในระยะ 30 กิโลเมตรรอบๆเครื่องบินเพื่อปกป้องสถานที่และป้องกันการรบกวน นักประวัติศาสตร์เสนอให้รัฐบาลอังกฤษเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องบินจะถูกเก็บไว้ในที่เดิม เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ประชาชนท้องถิ่นนำซากไปเป็นที่ระลึกหรือขายชิ้นส่วนโลหะนี่ไม่เพียงแต่เป็นการเคารพประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นการระลึกถึงทหารที่เสียสละในสงครามหวังว่าจะทำให้เรื่องราวของเดนนิสโคปิงและคิตตี้ออก P-40 อยู่ในความทรงจำของสาธารณชนตลอดไป วิดีโอของวันนี้จบลงที่นี่ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์แบ่งปันและติดตามช่องของเราเพื่อสำรวจเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นไปกับเรา อย่าลืมติดตามการอัปเดตของเราเพื่อแบ่งปันความรู้ที่น่าสนใจและข้อเท็จจริงสนุกๆกับคุณ หวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งในวิดีโอหน้า